ยืนรอพี่ฝนอยู่นานแล้ว บอกว่าจะมาเล่นด่านกระโดดที่นี่ เขาหายไปไหนของเขากันนะ พี่ฝน หายไปไหนเนี่ย
พี่ฝนอยู่นี่
อยู่นี่ แล้วอยู่ตรงไหนกันล่ะ
ยืนอยู่นี่ไง
ยืนอยู่นี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ยืนอยู่แถวนี้ไม่ได้ไปไหนเลยยืนอยู่ตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ลมแรงหรือว่าต้นไม้ขยับได้
ต้นไม้วิ่งได้ต่างหาก
เดี๋ยวก่อนทำไมต้นไม้วิ่งได้ล่ะ
<laughs> ก็นี่ไงตอนนี้เราอยู่กันในด่านกระโดดที่สามารถแปลงร่างได้
นี่พี่ฝนกลายเป็นต้นแอปเปิลอย่างนั้นเหรอ
ใช่พี่ฝนกลายเป็นต้นแอปเปิลตั้งนานแล้ว
แบบนี้นี่เองด่านกระโดดที่เราแปลงร่างเป็นต้นไม้ก็ได้
ใช่นอกจากแปลงร่างเป็นต้นไม้นะเรายังกลายเป็นพุ่มไม้ก็ได้ด้วย
แปลงร่างเป็นพุ่มไม้งั้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวแปลงร่างให้ดูนี่ไงพุ่มไม้แปลงร่างเลย
แปลงร่างยังไงพี่ฝน
นี่ไงกดปุ่มแล้วเราก็จะสามารถแปลงร่างได้เลยแต่เดี๋ยวก่อนพี่เอกหายไปไหนอ่ะ
พี่เอกอยู่นี่ไง
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม มีพี่เอกสองคน
ไหนไม่เห็นจะมีเลยพี่ฝน
หรือว่าพี่ฝนจะตาฝาดไปหรือเปล่า
ไม่แน่ใจถ้าอย่างนั้นไปเล่นด่านกระโดดกันเลยดีกว่า
ใช่เราจะต้องผ่านด่านกระโดดนี้ไปให้ได้เลย
ดูนี่สิพี่เอกเปลี่ยนเป็นบล็อกบันไดด้วย
กลายร่างเป็นบล็อกบันไดอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงเป็นบล็อกบันไดกระโดดได้ด้วยนะ
จริงด้วยแฮะแต่เดี๋ยวก่อนบล็อกบันไดอันนี้ก็สามารถแปลงร่างได้เหมือนกันถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจะแปลงร่างเป็นบันได
นั่นบันไดเหรอเนี่ย
ใช่นี่บันไดเพราะฉะนั้นตอนนี้กระโดดไปกันดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนกระโดดยากเหมือนกันแฮะ
พี่เอกว่ากระโดดยากเพราะว่าเราไม่ถนัดกับบล็อกบันไดนะ
ใช่เราจะต้องเปลี่ยนร่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ถ้าอย่างนั้นพี่เอกกระโดดไปก่อนแล้วกันนะ
บล็อกนี้หายไปนี่นะ
บล็อกนี่หายไปเราเปลี่ยนร่างเป็นบล็อกที่หายไปได้ไหม
ไม่น่าจะได้นะพวกเรา
พี่ฝนกระโดดมาได้เลย
นี่ไง กระโดดมาแล้วผ่านเดี๋ยวก่อนระวังให้ดีแถวนี้มีกับดัก
ช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อน <laughs> พี่เอกหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกตามขึ้นไปนะ
หายไปเฉยเลยหรือว่าแถวนี้จะมีกับดักหรือเปล่า
แล้วทำไมอยู่ดีๆพี่เอกถึงหล่นลงไปได้เนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าแถวนี้ไม่มีใครอยู่นะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนกระโดดไปก่อนได้เลยนะ
รีบตามมาแล้วเข้า
เดี๋ยวตามขึ้นไป
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ฝนกระโดดไปเฉย แย่แล้วรีบมาเร็วเข้าแถวนี้มีกับดักอย่างเยอะ
กับดักงั้นเหรอพี่ฝน
ใช่เมื่อกี้นี้ผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวเพกจะกระโดดตามขึ้นไปเดี๋ยวนี้แหละ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ตอนนี้เราจะต้องแปลงร่างซ่อนแอบก่อนก็แล้วกัน
แปลงร่างเป็นอย่างอื่นได้ด้วยเหรอ
ใช่แปลงร่างเป็นพุ่มไม้ จะได้ไม่มีใครสังเกตเห็นเรา
เขาจะไม่เห็นได้ไงพี่ฝนพุ่มไม้ที่ไหนกระโดดขึ้นไปบนด่านกระโดดได้
นี่ไงพุ่มไม้จะต้องอยู่เฉยๆพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
กำลังกระโดดไปแต่ตกลงไปอีกแล้วเดี๋ยวไปใหม่
นี่ไงเจอพี่เอกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้พี่ฝนกระโดดไปอยู่ดีๆก็ตกลงไปเฉยเลย
รีบมาเร็วเข้าแถวนี้มีกับดักอย่างเยอะนะ
งั้นพี่เอกจะวิ่งไปเลยนะ
นี่ไงรีบวิ่งมาเร็วเข้า
เกิดอะไรขึ้นแถวนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันเร็วเข้ารีบกระโดดผ่านไป
เราผ่านมาได้แล้วพี่ฝน
ใช่ในที่สุดเราก็ผ่านไปได้เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะต้องรีบกระโดดแล้วก็ผ่านด่านนี้ไปให้ได้เลย
ระวังด้วยนะเมื่อกี้นี้มีทางน้ำแข็งอยู่
ใช่นี่ไงแถวนี้กระโดดยากเหมือนกันน่ะ
กระโดดมาดีๆระวังหล่นลงไป
ระวังหล่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ก็บอกว่าฉันคือกำแพง
เขาจะบอกทำไมว่าฉันคือกำแพง
เขาอาจจะอยากให้เราแปลงร่างเป็นกำแพงก็ได้นะ
หรือว่าเพื่อนแปลงร่างเป็นกำแพงอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อย่างนั้นแล้วก็รีบแปลงร่างแล้วก็กระโดดผ่านไปดีกว่า
พี่เอกคิดว่าเราไปปกติดีกว่านะ
กระโดดไปแบบปกติอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วกระโดดง่ายกว่ากันเยอะเลย
ใช่จริงด้วยถ้าอย่างนั้นรีบไปกันเถอะ
ระวังเลเซอร์ด้วยพี่ฝน
อยากจะรู้จังเลยว่าเลเซอร์นี่เราสามารถแปลงร่างเป็นเลเซอร์ได้เปล่า
ไม่แน่ใจว่าแปลงร่างได้หรือเปล่านะ
นี่ไง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะแปลงร่างเป็นที่กั้นก่อนก็แล้วกัน
แปลงร่างเป็นรั้วเนี่ยนะ
ใช่แปลงร่างเป็นรั้ว เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถแปลงร่างเป็นเลเซอร์ได้นี่ไง
แล้วจะแปลงร่างเป็นเลเซอร์ไปทำไม
กระโดดผ่านไปดีกว่าเร็วเข้า
กระโดดมาดีๆนะทางนี้เป็นทางน้ำแข็ง
มีทางน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ลื่นมากเลย
ระวังให้ดี นี่ไงทางน้ำแข็งจริงๆด้วย มีบล็อกบันไดหายไปอีกต่างหาก
ด้านหน้านี่ก็มีเลเซอร์เต็มไปหมดเลยพี่ฝน
เลเซอร์เหรอ
ใช่แล้วนี่ไงพี่เอกเป็นเลเซอร์แล้ว
ทำไมเลเซอร์วิ่งได้อะ
ก็พี่เอกเป็นเลเซอร์อยู่
พี่เอกแปลงร่างเป็นเลเซอร์เหรอ
ใช่แล้วแต่ว่ากระโดดยากเปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนเดิมดีกว่า
ใช่เราจะต้องเปลี่ยนร่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่ากระโดดยากเกินไป
แย่แล้วตรงนี้กระโดดไปไม่ได้
เดี๋ยวก่อนบล็อกหายไป
ใช่บล็อกหายไปกระโดดไม่ขึ้นน่ะ
จะต้องกระโดดใหม่
นี่ต้องรีบกระโดดพี่ฝน
ถ้าอย่างงั้นตอนนี้ พี่ฝนจะกระโดดบ้างนี่ไงผ่านแล้ว
ระวังด้วยนะ
ทำไมลื่นจังเลย
ทางเขาสลับไปมา
จริงด้วยแต่เดี๋ยวก่อนบล็อกนี้เราก็สามารถแปลงร่างได้บล็อกกำลังจะหายไปแล้ว
แล้วพี่ฝนจะแปลงร่างทำไม
เดี๋ยวก่อน บล็อกหายไปเฉยเลย
ใช่เพราะว่าบล็อกเขาก็หายไปอยู่ดี
ถ้าอย่างงั้นต้องไปใหม่
ไปใหม่เลยเหรอ
ใช่ต้องกระโดดไปใหม่ห้ามแปลงร่างตรงนี้
กระโดดมาได้เลยนะ
นี่ไงไปได้แล้วผ่านยากเหมือนกันนะ
พวกเราเกือบขึ้นไปถึงชั้นบนสุดแล้ว
ใช่เดี๋ยวก่อนสะพานหายไป
สะพานหายไปพี่ฝน
จริงด้วยสะพานหายไป แบบนี้จะต้องระมัดระวังให้ดี
ไม่ต้องห่วงเดินมาได้เลย
นี่ไงพอเรากดปุ่มบล็อกหายไปสะพานหายไปหมดเลย
แย่แล้วเลเซอร์สีแดง
มีเลเซอร์สีแดงเหรอ
ถ้าโดนแล้วก็ได้กลับไปเริ่มต้นใหม่แน่นอน
เดี๋ยวก่อนทำไมบล็อกกำแพงตรงนี้กว้างจังเลย
กระโดดได้กระโดดมาเลย
กระโดดไปเลยเหรอ
ใช่พี่เอกกระโดดมาอีกฝั่งแล้วเห็นเปล่า
นี่ไงกระโดดไม่ผ่าน
อ้าวกระโดดลงไปทำไมอ่ะ
กระโดดไม่ผ่านเดี๋ยวไปใหม่
ต้องกระโดดออกไปแล้วรีบกลับมา
กระโดดออกไปแล้วรีบกลับมาเดี๋ยวไปใหม่
ใช่กระโดดแล้วเป็นบุมแมลง
เดี๋ยวไปใหม่แป๊บหนึ่ง กระโดดยากเหมือนกันถ้าแปลงร่างแล้วก็รับรองได้เลยว่าไม่ผ่าน
งั้นพี่เอกก็รออยู่ที่ชั้นบนแล้วกัน
นี่ไงกำลังตามไป คราวนี้จะกระโดดไปแบบมั่นใจ
กระโดดมาดีๆพี่ฝนทางน้ำแข็งลื่นมากนะ
ใช่มีทางน้ำแข็งบล็อกเลเซอร์นี้เราก็จะต้องระมัดระวังเหมือนกัน
ตอนนี้พี่เอกรออยู่จุดเดิม
นี่ไงมาแล้วคราวนี้จะต้องไปได้อย่างสบายแน่นอน
กระโดดมาเลยพี่ฝน
ตรงนี้จะต้องระวังให้ดีบล็อกนี้เขาวิ่งเร็วมาก
เกือบหล่นลงไปแล้ว
ใช่เกือบหล่นลงไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะดีนะกระโดดทัน
รีบวิ่งมาเลย
วิ่งไปอย่างเดียวนี่ไงบล็อกเลเซอร์แล้วก็บล็อกกำแพงที่กว้างมากคราวนี้เราจะต้องระมัดระวังให้ดี
พี่เอกอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
กระโดด ผ่านได้หรือเปล่า
ผ่านได้เลย
ผ่านแล้วนี่ไงผ่านแล้วคราวนี้ไปต่อ
ไปก่อนนะพี่ฝน
ไปก่อนได้เลยรีบกระโดดผ่านไป
ไม่ผ่านละหล่น
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้พี่เอกหล่นลงไปเหรอ
ลงไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกระโดดกลับขึ้นไปใหม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะกระโดดไปก่อนก็แล้วกันแต่เดี๋ยวก่อนเรามาถึงเส้นชัยแล้วนี่นา
ถ้ามาถึงเส้นชัยแล้วพี่ฝนนำไปก่อนได้เลยนะ
นี่ไงมีเลเซอร์ระหว่างทางบล็อกนี้จะหายไปหรือเปล่า
ไม่น่าจะยากแล้วพี่ฝน
ใช่กำแพงเดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องไปกระโดดอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ปีนบันไดนี่ไงผ่านแล้ว
พี่ฝนน่าจะผ่านแล้วล่ะ
ฉันคิดว่าด้านบนนี้น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะนั่นไงมีเลเซอร์แล้วก็ มีกำแพงขวางทางอยู่มีบล็อก ที่จะหายไปหรือเปล่า
น่าจะมีบล็อกหายฉันมองดูแล้วมีบล็อกสีขาวอยู่ด้วย
จริงด้วยแฮะนี่เรามาถึงชั้นบนแต่ว่ามีบล็อกสีขาวที่กระโดดยากมากๆแล้วก็จะต้องกระโดดข้ามไปอีกฝั่งเพื่อไปรับชัยชนะด้วยนะ
แล้วคราวนี้จะไปยังไงกันดีพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องทดลองกระโดดดูก่อนนี่ไงบล็อกจะหายไปทั้งหมดแน่นอนแหละ
พี่ฝนต้องกระโดดไปทีเดียวเลย
เราอาจจะต้องวางแผนนิดหน่อยเราจะต้องกระโดดไป แล้วก็กระโดดขึ้นไปชั้นบนเลย
เดี๋ยวพี่เอกตามไปนะ
นี่ไงไปแล้วจริงด้วยบล็อกหายไปหมดเลย
แย่แล้วพี่เอกหล่น
ทำไงดีละทีนี้ถ้าเรากระโดดไปอีกครั้งหนึ่งเราจะผ่านหรือเปล่า
ต้องลองดูพี่ฝน
ตัดสินใจกระโดดไปเลยเดี๋ยวก่อนไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไม่ผ่านเดี๋ยวไปใหม่
เดี๋ยวไปใหม่เลยเหรอ
ใช่ไปใหม่นี่ไงผ่านแล้วความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็จะอยู่ที่เดิม
ไม่น่าจะใช่นะพี่ฝนน่าจะเป็นความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
น่าจะใช่แบบนั้นนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เราจะต้องพยายามต่อไป ด่านกระโดดที่นี่มีความสูงมากแต่ว่าพี่ฝนสามารถกระโดดผ่านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้จะต้องกระโดดผ่านไปแบบนี้นี่ไงผ่านแล้วรับของรางวัลก่อนดีกว่า
พี่ฝนผ่านแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เดี๋ยวก่อนนะของรางวัลเป็นพุ่มไม้
ได้พุ่มไม้มาเหรอ
ใช่ ของรางวัลเป็นพุ่มไม้อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะมีของรางวัลอยู่อีกนะ
ตรงนี้เป็นทางกระโดดพิเศษพี่ฝน
ทางกระโดดพิเศษแต่เดี๋ยวก่อนประตูล็อกนี่นา
เขาบอกว่ามีรหัสอยู่มีเลข5อยู่เนี่ย
มีรหัสอย่างนั้นเหรอ
มีเลข5อยู่อีกฝั่งหนึ่งมีเลขอื่นอยู่ด้วยนะ
นั่นไงอีกฝั่งหนึ่งพี่ฝนเจอหมายเลข9แล้วก็หมายเลข0ด้วยนะ
แต่ว่ารหัสต้องใส่ทั้งหมด4ตัวพี่ฝน
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องหารหัสต่อไปแต่เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนู้นพี่ฝนเจอเส้นทางไปต่อนี่นา
อีกฝั่งหนึ่งงั้นเหรอ
ใช่อีกฝั่งหนึ่งถ้าอย่างนั้นเราไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า นี่ไงกระโดดมาได้แล้ว
จะกระโดดผ่านหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องทดลองกระโดดดู
ไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
หล่น
หล่นเดี๋ยวกลับมาใหม่ก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ฝนจะกระโดดนี่ไงผ่านแล้วคราวนี้ผ่านได้อย่างแน่นอนเลย กระโดดผ่านแต่เดี๋ยวก่อน ประตูล็อกเหมือนกันนี่นา
น่าจะมีปุ่มสำหรับให้เปิดประตูอยู่นะพี่ฝน
จริงด้วยนี่ไงเจอแล้วเราจะต้องกดปุ่ม ถ้าเรากดปุ่มทั้งหมดประตูจะเปิดแต่เดี๋ยวก่อน เราจะต้องกดปุ่มเปิดประตูทั้งหมดให้กลายเป็นสีแดงเขาถึงจะเปิดประตู
พี่ฝนจะต้องกดให้ทัน
ใช่จะต้องกดให้ทันนี่ไงกดทันแล้วเรานี้ได้รับของรางวัลแล้วล่ะพวกเรา
ได้รับของรางวัลแล้วงั้นเหรอ
ใช่เราผ่านด่านแถมได้รับของรางวัลแต่เดี๋ยวก่อนนะยังมีอีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไป
อีกฝั่งหนึ่งมาทางนี้เลยพี่เอกรู้
ฝั่งนี้มีด่านกระโดดอีกนี่นะ
ใช่แล้วมีประตูแล้วนี่ก็เป็นลิฟต์พี่ฝน
เป็นลิฟต์อย่างนั้นเหรอ เราจะผ่านไปได้หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะมีปุ่มอะไรอยู่ด้วย
จะหล่นหรือเปล่า
ไม่หล่นนี่ไง
ไม่หล่นจริงๆด้วยถ้าอย่างนั้นรีบกระโดดไปกันดีกว่าระวังให้ดีมีกับดักเลเซอร์
ระวังเลเซอร์ตรงนี้ด้วยนะ
แล้วก็มีปุ่มนี่ไง มีกำแพงเลเซอร์สูงขึ้นมาเลย
เลเซอร์กลายเป็นกำแพง
ใช่เลเซอร์กลายเป็นกำแพงที่สูงมากแล้วที่สำคัญตอนนี้เราสามารถผ่านด่านนี้ไปได้แล้วได้รับของรางวัลมาด้วย